ไม่กระทำการอะไรที่นะทำลายวัตถุหลักฐานพยานอะไรก็ว่าไปนะครับเจ้าของรถอ้างว่ารถเขาไม่พอจึงต้องวนรถไปใช้นะเอาดินไปลงก่อนแล้วจะวนรถเปล่ากลับมาตักดินจากคันเกิดเหตุอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ
แถมรถคันนี้เนี่ยโดนคุณชัชชาติ
ด้วยนะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับต้องรอก่อนแล้วคุณชัชชาติเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าจะติดทั้งหมดนะฮะประมาณ100ตัวใน10จุดทั่วกทมนะฮะเรื่องนี้ก็กลายเป็น innovative ที่คุณชัชชาติออกมาเสนอผมเสนอให้นะนายกเนี่ยสั่งจังหวัดทุกจังหวัดติดแบบนี้ฮะแล้วมันจะเอาผิดย้อนหลังไปได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นการช่วยๆกันแล้วกันนะช่วยพี่ตำรวจไม่ให้โดนข้อหาเรื่องส่วยด้วยนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่เป็นเรื่องขึ้นมานะเราก็เห็นตัวแทนรถมาห้ามใหญ่เลยนะห้ามใหญ่เลยนะ
ใกล้สถานที่บันเทิงเหล่านั้นด้วยไอ้จริงๆเรื่องนี้ผมคิดว่านายกเศรษฐาเนี่ยนะมาจากอสังหาริมทรัพย์มาจากแสนสิริเนี่ยควรจะจัดทำผังเมืองได้แล้วนะฮะว่าที่ไหนเปิดร้านเหล้าได้ตรงไหนมีที่พักอาศัยตรงไหนเป็นวัดวาเป็นโรงเรียนเนี่ยนะทำให้มันเป็นอารยะสักทีเถอะนะครับและเรื่องที่สำคัญนะคนที่เห็นด้วยมีร้อยละ 23 จุดกว่าเดิมเลยนะนี่ก็ต้องจัดการกันให้ได้และที่สำคัญนะส่งเสียงดังสร้างความรำคาญทะเลาะวิวาทเนี่ยนะพกปืนยิงกันวุ่นวายไปหมดเลยนะครับเขาเรียกว่าพวกหัวร้อนทั้งหลายได้กินเหล้าเข้าไปก็ยิ่งหัวร้อนหนักกว่าเดิมนะครับและที่สำคัญของการสำคัญเลยนะครับคือเมาแล้วขับครับนี่นะเมาแล้วขับเนี่ยนะนอกจากมึงจะตายแล้วจะไปทำคนอื่นก็ตายด้วยและสร้างความวุ่นวายด้วยนะครับและจะเกิดปัญหาใหม่หรือเปล่านะปัญหาใหม่ที่เขากลัว
เอาไว้จิ้มกับแผ่นโรตีค่ะ
Dip เอาไป dip เนี่ยเหรอแผ่นโรตีมาแล้วก็ทาน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
เป็นซุป
ภาษาในพื้นที่แล้วเดี๋ยวให้แปลให้ด้วย อยากฟังอยากฟัง
Dia duk kedai buruk boleh main makan nasi Arab na di Yala Kedai Mat'am Abu Khair. สำหรับใครที่ชื่นชอบอาหารสไต